เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น Yingsakfood Variety
เมนูต่อไปที่จะใช้ไข่เค็มนะคุณผู้ชม วันนี้ก็ต้องเอาใจคนที่อยู่ต่างประเทศแต่อยากกินอะไรแซ่บๆ ก็เป็นเมนูพาสต้าผัดขี้เมาใส่ไข่เค็มดีไหมคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีซีฟู้ดอีกอู้ตายคงเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมนะ For the next menu, I will show you how to cook a stir fry pasta with preserved egg and seafood. I prepare wok already and turn on the fire, and then I use today I use Emerald Nutribun oil. Just only a little bit oil and garlic chop until very fine. ใส่น้ำมัน Nutribun นะคุณผู้ชมตรา Emerald เสร็จแล้วก็จัดการใส่กระเทียมลงไป กระเทียมสับซะ And follow by this one is uh, two kinds of chili, green and red, bird eye chili chop until very fine. พริกขี้หนูสวน สับละเอียดยิบเลยคุณผู้ชมใส่ลงไปซะก่อน และอยากให้หอม น่ารับประทานมาก ๆ ก็เห็ดหอม This is a mushroom shiitake Chinese mushroom. Soak into a water until soft and cut into a small piece like this. ใส่ลงไปแช่น้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ นะ คุณผู้ชม Fry these ingredients in the wok until good smell. ผัดไอ้เครื่องปรุงที่อยู่ในกระทะตรงนี้ให้มันหอมๆซะก่อนนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ seafood. Now we add seafood. I use prawn. We have cuttlefish ปลาหมึก Oh, so big piece, so nice. And then also have a white snapper fish ปลากระพงขาว And don't forget mussel. Today I use New Zealand mussel, so big size. ใช้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคุณผู้ชม ค่อยๆผัดนะคุณผู้ชม เดี๋ยวปลาที่หั่นเป็นสี่เหลี่ยมจะเละตุ้มเป๊ะไปหมด ค่อยๆ ใจเย็นๆ Very gentle cook like this. แน่ใจว่าสุกนะ Then you add pasta. ใส่พาสต้าลงไป นี่ขนาดฉันต้มแล้วนะ แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วด้วย I boil and add a little bit oil already.
หน้าตาน่ากินนะ Presentation is so nice นะคุณผู้ชมค่อยๆผัดแบบนี้เบาๆเบาๆไปอย่างนี้นะ โอเค white fungus เห็ดหูหนูขาว ใส่ลงไปด้วย black mushroom เห็ดหูหนูดำ ใส่ไปด้วย This is a baby corn or a young corn. Maybe you can use the cane one or a fresh one if you can find. This one is asparagus ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปด้วยนิดหน่อย Carrot for the color, you see, looks striking, green, orange, black and white. อ่า white ginger กระชายใส่ไปด้วยนะ This is a young peppercorn ใส่ไปเสร็จแล้วก็ค่อยๆผัดเบาๆ A little bit sugar. We use a little bit caster sugar. Don't forget seasoning sauce Healthy Boy Brand ซอสปรุงรสนะคุณผู้ชม ตราเด็กสมบูรณ์อุ้ยหอมจรุง This is my own secret recipe, oyster sauce, a little Healthy Boy Brand. Okay, and พริกไทยหน่อยหนึ่งอ่ะผัดให้เข้ากัน โอเค preserve egg ไข่เค็มที่เราทำเอง ใส่ไปหน่อยหนึ่งน่ากินมาก Fresh chili, three color, orange, green and red. And don't forget the last one, basil leaf ใบกระเพราใส่ไปหน่อยหลังจากใส่พริกสามสีไปแล้ว ต้องบอกไปเนี่ยคุณผู้ชมว่าพร้อมรับประทานได้แล้ว I think I don't need to talk anything already because now it's ready to serve the pasta. And if you want to make it more nicer, deep fry basil leaf ใบกระเพราทอดกรอบอีกสักนิดหนึ่ง Just only to show you. อ่ามุมนี้อ่ะภูมิใจมากเลยคุณผู้ชมดูสิ น่ารับประทานขนาดนี้ I'm so proud with this menu. You wait for what? You want to try it now? Please.
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม